ตรงนี้คือบัตรคิวค่ะที่จะรับบัตรคิวค่ะ
อ๋อแล้วไปคิวโอเคครับเอา
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
พี่น่าจะได้คิวที่1,000นะพี่
แองเคทิ้งเลย
ประ มาณ 3-4 วันนะคะ เดี๋ยวใครไหวจะดึงไปเอง
3 ถึง 4 วัน
คิวมันเยอะค่ะคิวมันเยอะ แต่ว่าถ้ามี story
เดี๋ยว แล้วใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ก็คือ
อีหนูลองมาใช้ชีวิตกับพี่ไหมฮะ
เจ๊กี้ขอบัตรหน่อยค่ะ
หนูลองมาใช้ โอ้
เออถ้า
เททิ้ง
รู้สึกว่าถ้ามี story เดี๋ยววันที่มี story เดี๋ยวจะมีการคืนของก่อนค่ะ แต่หลังเที่ยงคืน เดี๋ยวจะเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
เออ มันต้องดูเรียงลำดับความสำคัญก่อนดิ เออ ถ้าแก๊งมี story เนี่ยมันฉุกละหุกจริงๆ ต้องเคลียร์เขาก่อน ส่วนใครที่เป็นประชาชนไปฟาร์มอย่างเงี้ยก็เป็นลำดับรองลงมา แก๊งอื่นก็รองลงมา เพราะมี story เราทำให้เขาเสียหายโดยตรงเลยอันเนี้ย
ได้ค่ะได้
เขาไม่ใช้ของ
ได้ค่ะ
แต่มาแจ้งทีฮะ
คิวอะไรอ่ะอันนี้คิวอะไรไม่แล้วเจ้าบัตรประชาชนไปทำไมในเมื่อเที่ยงคืนเราก็ได้อยู่แล้วอะ
ไม่ก็คือปกติก็รับบัตรคิวไว้ไง มันมีคนมาลงเยอะ แล้วประเทศลีแล้วแบบเลขกระเป๋ามันเปลี่ยนใช่ใช่ค่ะใช่กระเป๋ามันเปลี่ยน
จะทำให้ถูกกิจจลักษณะ
ขอเลขกระเป๋าอย่างเดียวไม่ได้
เขาไม่ได้แจ้งเพราะเขาก็ไม่รู้อะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่เขาไม่แจ้ง ไม่มีทางที่เขาจะไม่แจ้งหรอกถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเขารู้ก่อนอะ
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนค่ะ
แก๊งไหนส่วนฟาร์ม
ของแก๊งที่มี story
อันนี้ใครครับเนี่ย
ส่วน
เสียงคุ้น
แก๊งไหนฟาร์มก็ค่อยลองลงมา
อ๋อเกี๊ยวค่ะ เป็นพนักงานเฉพาะกิจ
ฮะเจียว
ใครชื่อ
เกี๊ยวเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวกอไก่
อ๋อตกใจเลยเออ ชื่อเจียว
ชื่อเกี๊ยวค่ะ
เห็นแล้วหิวเลย
มีกาแฟนะคะ ซื้อไหม
ซื้อครับ
เอาไซส์ไหนดีคะ
ไซส์หมดเลย
โอเค fat pack นะคะกระเป๋าอะไรคะ
2571ครับ
ๆเสียงคุ้นๆเหมือนใครสักคนหนึ่งอะพี่
เอามีเนื้อไหม เอาเนื้อด้วยนะ
ไม่มีเลยค่ะเนื้อ
โอ้
8,500ค่ะ1913
มีแบบ มีใคร
โว้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วได้มีนี่ไหมครับ
มีอะไรคะ
ได้มีใคร
ของครับหายครับของครับ
มีใคร
ใครเนี่ย ใครถามอ่ะ
มาร์ติเนส
พวกยี่นี่ทำที่อะไร
แล้วได้บัตรยังพี่ตีมีบัตรด้วยเหรอ
เขาแค่จำชื่อเราไว้แล้วจดคิวไว้ของเขา
อ๋อ
ไปนี่เปล่าไป drop ล่ะ
ไปดิ
drop ไป drop ดิ
ไป drop ดิไปพวกเราไป drop ไปไป drop ไป
เลขอะไรเป๊ป
เลขอะไรเลขสี่
drop เลขอะไร
แต่ครับพี่เดี๋ยว
ยี่เป๊ป
ผมไม่ได้ดูครับพี่
ไว
ไม่แน่ว่าเลข
ยามี